죽어도 못 보내. 내가 어떻게 널 보내.
อ๋อ
โอ้ภารกิจเยอะจัง
มันก็ต้องมีบ้าง
อือหือ
พี่แก๊ปฮะแล้ววันเนี้ยภายในวันเนี้ยว่างวันไหนเอ้ยว่างเวลาไหนอีกป่ะฮะ
ตอนนี้เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวนะ อืม สัก5 โมง 5 โมงครึ่ง5 โมงอ่ะ
อ๋อฮะ
อันนี้คุยกันเสร็จยังเนี่ย รอแพ็คมาคนเดียวนะเนี่ย แพ็คกินข้าวนานจังเนาะ
แหมเขาผู้หญิงก็ต้องกินนานมากอ่ะขนาดพี่ยังกิน30
เอ้ย
นาทีกว่าจะหมด
โอ้โห ผมกินแค่15 นาทีก็หมดแล้วครับ
เขาเรียกว่าละเอียดนะ
เดี๋ยวหรือเปล่า
อะไรนะ
เปล่าลงพอดี
เดี๋ยวบ้างหรือเปล่า
เออคุยพูดทีละคน ฟังไม่รู้เรื่อง
เออเอาทีละคน
แล้วใครพิมพ์คอมอยู่เนี่ย
ตรงนี้น้ำดำมากเลย
รู้สึกเหมือนได้ยิน
มันยังเข้าเจอ
รู้สึก
ก็ดีที่มันไม่ขึ้น
อ่า
เอาอย่างเงียบดิ
แล้วว่าแต่
เราจะไร้สาระต่อไหม
ตอนนี้ เริ่มประชุมได้ยังฮะ
เออ รอแพ็คก่อนดิ
อ๋อ งั้นคุยเรื่องอะไรกันก่อนดีอะ
คุยไร้สาระดิคุยอะไรก็ได้ไร้สาระ ใครเริ่มก่อนกันเลย
เออนั่นแหละเสียงใครเสียงใครอีเสีย
ฮะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันใครพูดขึ้นมาคนนึงอ่ะ
เสียงอะ พ่อพี่เอกปะฮะ
ไม่ใช่
จ้ะ
เฮ้ยไม่ใช่
เสียงใครอะ
อ้าวใคร ใคร
เออใครมีใครตูด
รอสาย ใครพักสายอะ
อะไร
เออใครพักสายไปอะ
อ้าว
เออใครวะ
ไม่รู้
นี่ เออพี่เอกก็ดูที่โทรศัพท์พี่เอกสิฮะ
บันทึกเสียงอยู่เข้าใจป่ะ
เออ
อ้าวแล้วบันทึกไว้ทำไมฮะเนี่ย
บันทึกการสน จะบันทึกอะ
ก็ทำไมไม่บันทึกตอนที่เขาเริ่มประชุมล่ะคะ
อ้าว ใช่ ไม่สะดวกเป็นเงินสดก็
อ่าฮะ
เงินโอนมาให้ผมแล้วกันแล้วก็ เอ้ยอย่าโอนทุกอย่าให้เงินเอ้ยโอนเงินเป็นทุกคนแล้วกัน โอนเป็นตามโทรศัพท์มัน
แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราโอนเข้าธนาคารอย่างเงี้ยเราก็จะถูกหักค่าธรรมเนียมด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็เอาธนาคาร่
ใช
ก็เอาธนาคารที่แพ็
ไม่ไม่
ถ้าไกลกันเกินไปนะมันจะหักค่าธรรมเนียม
คสิครับ ฮะ โอนไม่กี่บาท
ไม่ไม่ทุกครั้งที่เราโอนอ่ะจะต้องเสียค่าธรรมเนียมแบบเหมือนค่าบริการอยู่แล้วว่า20แบบเข้าธนาคารเขียนไปโอนเงี้ย
ไม่ต้องนะ
ต้องเสียเพิ่มอีก20
ทำไมของผมไม่
ถ้าเกิดทำไมเวลาพักไปโอนตามพักเสีย
ฮะ
โอนไปไหนอ่ะถ้าโอนไกลมันก็จะเสียนะ
อ๋อเออ อ๋อโอนในกรุงเทพ
แบบโอนข้ามจังหวัดแบบเนี้ย
อ๋อโอนกรุงเทพ อืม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 
เอาตรงที่มันไม่
นี่โอนจากอีกบัญชีเข้าอีกบัญชีหนึ่งยังเสียตังค์เลย
ใช่ใช่ยกเว้นว่าเปิดบัญชีแบบ ธนาคารอะไรไม่รู้นะที่แม่เขาใช้แบบ เปิดไปเดือนหนึ่งโอนได้20 ครั้งจะไม่เสียค่าธรรมเนียมสมมติโอนให้เขา20,000เนี่ยก็โอนไปเลย20,000ก็ไม่เสียแต่ถ้าเกิดเป็นธนาคารส่วนใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
จะโอน20,000ต้องหักค่าอะไรไม่รู้ก่อน200 บวกค่าบริการอีก20แล้วก็
อืม เออ
จะรวมเป็นนั่นคือค่าโอนนั่นคือโอนเงิน
เออ งั้นจะเอาไงอ่ะ มัน
ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดให้ทำแบบนี้ก็ให้เขาโอนตังค์แล้วโอนเข้าซิมของเอกไปเลยสักเบอร์หนึ่งเบอร์ไหนก็ได้
ส่งไปรษณีย์
ไม่ใช่มีเดี๋ยวมันก็หายอ่ะ
ไม่กลัวหายแล้วฮะ
เออ
ธนานัตก็เสียตังค์อีกนั่นแหละ
อืม
ใช่ใช่
ก็เอาไงอ่ะ
ถ้าโอนเข้าโทรศัพท์ผมว่าสะดวกที่สุดนะฮะ
ฮะ
ใช่ให้เติมออนไลน์เข้าไปเลยเพราะว่าแต่ตอนที่โอนเงินนี่มันโอนได้สูงสุดแค่20ไม่ใช่เหรอ
อืม
โอน
อืม
ฮะ
มัน
โอนสูงสุด
โอนไม่เกินมากกว่านั้นไหม
300ด้วยซ้ำ
ได้เกินฮะ
100ไม่ใช่เหรอ
300 มั้ง
เออ
ถ้าจากเบอร์ไปเบอร์อ่ะมันน่าจะไอ้นั้นไม่ใช่เหรอ
200 300 ได้เป็นร้อย ใช่ไม่ฮะผมเคยโอนเป็นร้อยอ่ะได้
ไม่หมายถึงว่ากดครั้งเดียวได้100เลยหรือเปล่า
อืม
ฮะใช่
ใช่จริงอ่ะ
จริงฮะ
แล้วจะเอาไงกันเนี่ย
แต่ถ้าต้องเป็นเครือข่ายเดียวกันเท่านั้นนะ
เอา
ใช่
นอกเครือข่ายมันไม่ได้ด้วย
ถ้าเป็นนอกเครือข่ายต้องเติมออนไลน์ฮะ
เซ็ง
ถ้าเติมออนไลน์ก็เติมตู้ได้มากสุดประมาณ50-60
เออ เฮ้ยเติมได้100
100ก็มีนะ
100ก็มี แถวบ้านผมยังมีเลย100
แต่พอไปเติมเซเว่นนะ
มันก็แล้วแต่ที่ไป
ฮะเออ ก็แล้วแต่ตู้เติมด้วย
แล้วแต่พื้นที่แล้วกันจบ
จบเออแล้ว
ใช้ตู้ไม่เป็น
เอา
หยอดตู้ไม่เป็นครับขอบอก
เจ็ดครับเจ็ดเซเว่น
เออ
ใช่แล้วไปเซเว่น
เซเว่น
เซเว่นไม่มีที่บ้านกันดารอ่ะ
แต่ไปเซเว่นเติมเองไม่เป็นเลย
<laughs>
จริงเหรอฮะ
ไม่กัน
ตายละ
จริงๆนะโธ่
แล้วร้านเติมตังค์แล้วฮะ
โอ้เซเว่น
เอาเอาไงต่อ
เรื่องนี้ทุกคนลงมติว่าไงล่ะฮะ
อืมเอาไง
โอนเข้าโทรศัพท์คิดว่าสะดวกสุด
แต่ว่า
อืม
คืออย่างนี้นะคิดว่าแบบว่าถ้าโอนทางโทรศัพท์เดี๋ยวผมก็ใช้หมดอะ
อ้าว
ก็เปิดเบอร์เอางี้ดิ
เปิดเบอร์ใหม่ดิ
ก็เปิดเบอร์ใหม่ไปเลยแล้วเวลาจะประชุมก็เอาเบอร์นี้มาใส่
แล้วก็
เอ้า
ใช่ใช่
ใช่ฮะ อีกเบอร์มีไว้โอนเข้าอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าเผลอเอาไปโทรแล้วกัน
ใช่แล้วก็ไว้สำหรับประชุมอย่างเดียว
อ้าวแล้วเวลาโอนกิจกรรมอ่ะจะว่าไงไม่มีตังค์นะครับ
โทรศัพท์มันโอนเป็นเงินสดกลับมาไม่ได้แล้วเนี่ย
เออใช่คือทางโทรศัพท์คือโอนเป็นเงินสดไม่ได้ คือปัญหา
อืมนั่นแหละปัญหาละ
ถ้าโอนไปเงินสดได้ก็คงมี
ฮะ
หมายถึงว่านอกจากค่าโทรศัพท์เราจะมีของรางวัลอย่างอื่นด้วยใช่ไหมที่แบบต้องเอาตังค์ไปซื้อ
ก็ใช่แบบนั้นนะอืม ประมาณนั้น
ของรางวัลนี่อาทิเช่น
ของการ์ตูน อะไรก็ได้
โอ้โหกระซึ้ง
อืม ถ้ามีลิขสิทธิ์ผมว่ามันแพงนะ
ถั่วต้ม
อ้าวมุก
ช่วงนี้กำลัง
<laughs> มุก
แอนตี้ลิขสิทธิ์มากเลย
ก็แบบว่าซื้อของแบบเออ ตังโทรศัพท์อะง่ายดีจบ
นะฮะ
นั่นก็คือว่าปัญหา
ซื้อของบางก็ได้
คือปัญหา
ถ้าไม่ซื้อ
คือปัญหาว่ามันไม่มีตังค์
นี่
บ้านกินแกบกันหมด
ถ้าจะเอาตังค์สด
อืม
ถ้าจะเอาตังค์สดใช่ไหม
ถ้าแบ่งว่าใครสะดวกธนาคารก็ธนาคารแล้วใครสะดวก
เออ
ไอโอนมือถือก็มือถือนะ
จบไปเลย
อืมก็แบบ
แต่กลัวว่าธนาคารมันจะน้อยกว่ามือถือนะ
แล้ว
ถั่วต้ม
ใช่เพราะตังค์ ถ้าโอนมาน้อยก็ของรางวัลก็น้อยอ่ะ ก็ได้น้อยด้วย จะเอาไงอ่ะ
อืม เอางี้ไหมฮะแบบใครมีอะไรพอจะแบบ
ง่าย
เอาไปบริจาคเป็นของรางวัลหรือแบบประดิษฐ์ขึ้นเองอะไรทำนองเนี้ย
ๆเอออันนั้น มันส่งค่าไปรษณีย์แพงนะ ไม่แนะนำ
เฮ้ยเดี๋ยวจะ
เออไม่
แล้ว
ส่ง
ได้แม่เอามา
ตังค์ได้จ้ะ
ฮะ
จะทำแล้วก็แปะแปะแปะส่งไปรษณีย์
เอางี้สิ
โอ้
เอางี้สิก็เวียนไปสี่อย่างสมมติกิจกรรมนี้ใช่ไหม
อือฮึ
มีคนชนะเลิศแล้วในบรรดากลุ่มที่เป็นสมาชิกที่เป็นพวกบอสรองประธานอะไรเงี้ยก็เวียนกันไปสิแบบว่า สมมติ พัก ได้รางวัล
อืม
แล้วก็คือเป็นครั้งแรกนี้เป็นของเอกก็ให้บอสก็คือเอกเนี่ยเป็นคนส่งของรางวัลให้แล้วพองานต่อไปก็ให้เป็นคนต่อไปต่อไปต่อไปคิดว่าไง
คือก็ดี
ก็
แต่ว่าของที่บ้านผม
ก็ดีนะ
บ้านผมไม่มีอะไรแล้ว
แต่บางคนแบบไม่สะดวกมั้ง
ไม่มีเหลือแล้วอะ และอีกอย่างแม่ไม่ค่อยออกด้วยถ้าเป็นปิดเทอม
น้ำท่วมบ้านใครน้ำท่วมบ้างฮะ
ไม่มี
ไม่ท่วมให้อยู่บนเขา
บ้านใครไม่ท่วม โอ้โห
แล้วเดี๋ยวก่อนเสียงใครบ้านใครอยู่บนเขา
นั่นสิ
อืมบ้านเขานี่แหละ
บ้านรถเหรอ
เออ
เอาที่รักพี่เอก
ไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
ที่รักพี่เอกน่ะ
<laughs> ที่รักพี่